ยู ดี นะครับ คุณสามารถไปโหลดใน Play Store หรือ App Store ได้เลยนะครับ เกมนี้ มันมี App Store ไหม <laughs> ถ้ามีผมขอให้โชคดีครับ
โอเคปิดประตูด้วยเออนั่นแหละ ไหนดูซิในนี้จะ
หาเพลงน่ารักฟังไปฟังๆอ่ะ
ใช้หรือเปล่า โอ้อาวุธเต็มเลยเว้ยแหมอาวุธมาค่อยตกแต่งดีจริงๆอ่าโชคดีเหลือเกิน
แต่ข้างหลังอะมีคิวแหละ <laughs> ดู
ทำไมทำต้องทำต้องทำเสียงกันขู่เพื่อนเพื่อน ไฮ สวัสดีคุณวิญญาณ แหม
อืม
รู้ว่าเนี่ยป้าหนังสัตว์ประหลาดก็มีผีมากวนด้วยได้เว้ย จะกวนหนังสองเย็นด้วยกันดิเพื่อน
นี่ไง
ไม่เข้าใจทำไม
เพลงเนี้ย
ชอบดักไอ้คนที่กำลังจะเล่นเกมเสร็จเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลิขสิทธิ์เปล่าวะ
ว่าทำไมผมขยับไม่ได้
โอเคครับเพลงนี้เข้าสถานการณ์นิดนึง โอ้โหไม่เข้าแล้ว โอเคครับท่านผู้ชมไปเล่นกัน โอ้โห กี่เฟรมวะเนี่ย แหลกเลย เอ้ยผมว่าเออ โอเค นี่อันสองอันนี้ใช่ปะนี่แล้วก็อันนี้ อันไหนตัว อันนี้นอนเลยเออจะนี่ไง ฮึบนี่ไง อืมข้างไหนวะ โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่คนปลู เนี่ยเนี่ยเนี่ยว่าตัวเฮ้ยนั่น โอเคครับ อันไหนไม่ลืมแล้วอันนี้ดีกว่าว่าตัว โอเค เนี่ยไม่ลืมแล้วเนี่ยจำได้เป๊ะเลย นี่ไง นี่จำได้ผมเคยเล่นไปแล้วนะครับแต่ผมไม่ค่อยจำได้ว่ามันคือมีอะไรบ้าง เนี่ย จุ๊บ ต่อไปอันนี้แล้วก็ นี่อันนี้ อืม ไม่เพลงนี้เข้าสถานการณ์แต่ผมติดนิดนึง อ่าโถ แต่ตัวละครแต่ตัวละครผมเข้ากับเพลงนี้มากนะ <laughs>
อพาร์ตเมนต์เดิม
ในนี้ทำอะไรได้หลายอย่างกับคลิปที่น่ารักหลายอย่างเลย
ช่วยบอกผมหน่อย อยากจะย้าย
แต่ผมจะไปแมปต่อไปเลยนะครับมาแมปมีมีแมปมามาแมปที่สองแล้วนะครับ
พี่หอยหลอด
เนี่ยแมปที่สอง
เทเลอร์เกมเหรอเนี่ย หลอดลวง
มีอะไรให้เริ่มเกม
ฮัลโหล
นั่งรออ่ะ
เช็คที่ hallway แล้ว hallway
ชงกาแฟรอก็ได้
หอยหลอดใครกล้ามาเคาะประตู
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่นี่คนละอันกัน เนี่ยชงกาแฟ อย่าทำตามในชีวิตจริงนะครับ มันขมนะครับ
ไม่มีอะไร
ขมนะครับอย่าไปทำในชีวิตจริง โคตรขมเลย นี่ <laughs> ผมชอบท่านี้มากโคตรน่ารักเลย แล้วก็หน้าตาตัวละครน่ารักมากเลย
แวบ เออ ฮัลโหลครับ ผมไม่ได้สั่งอะไรนะ แน่นอนเลย แวบเข้ามาในบ้านกู เอาอีกแล้ว
อืมแตะมือไหม <laughs> น่ารักอะ
แวบแล้วทุกคน
เออเนี่ยถูกใจ เมื่อไหร่แมวแบบแนวอบีมันจะเริ่มอ่ะ
ทำไม เมื่อกี้มันตั้งใจให้เป็นอย่างนั้นหรือว่าเป็นบั๊กในเกม
อึ๊บเนี่ยเล่นแบทบอลกันไหม
เหมือนมัน
เนี่ยเล่นบอลเบลกัน แบทเบล <laughs> เบสบอลกัน
กูจ่ายตังค์ไปไม่ครบ please ขอย้ายผม แสดงถึงอารมณ์ศิลปะวิญญาณที่ถูกทุกข์ทรมานในทางเดินของไอ้เจ้ากรรมได้เลย โอ้ สวัสดีคุณผู้หญิงคุณผู้ชาย หุ่นสวยและท่าเดินก็สง่า
ไม่ใช่ตามมันทำไมเนี่ย
เต็มเลย
แต่ตัวละครได้ตามใจที่ตัวเองชอบนะครับ
แหมลูก
อันนี้คือตัวละครโอซีผมในเนี้ย
ใจความ
<laughs> น่ารักปะ
ที่กำลังจะเคลื่อนมองพื้นที่นี่ได้เลย โอเค เร็ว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 เหยียบบันไดขึ้นไปเลยแล้วเหยียบบันไดขึ้นไปเลยก่อนเดี๋ยวจะรู้เป็นการเข้าโอ้โห
<laughs> น่ารักมากเลยตอนตาขาวอ่ะ
ขอบใจมาก
มันชอบตอนตาขาวมากเลย เมื่อเกมมันจะเริ่มวันที่ How to play
ในห้องของตัวเองแล้วก็นอนแบบชิวๆดีกว่า
กดปุ่ม
เปิดคอมนั่งเล่นเอเปกได้ไหม
กดปุ่มเอ้ยเอ้ยเอ้ยเพลงอะไรวะ
อ่าอาจเป็นวอลเปเปอร์ห้องนั้นก็ได้
ติดตาม
โอเคโอเคโอเค วอลเปเปอร์วอลเปเปอร์
อะไรต่อ โอเคยอมแพ้แล้วไปแมปต่อไปนะครับท่านผู้ชม
ชักจะงงแล้วเนี่ยว่าเกิดอะไรขึ้น นะ แถบกำแพง
ทุกคนครับเป็นแบบต่อไปถ้ามันสปอยก็เล่นต่อนะครับ
นี้เป็นหลอดไฟที่ระเบิดแรงที่สุดที่ผมเคยเจ
<laughs> อยากเลือกเพลงไหนพิมพ์ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วผมเปิดให้ฟังในคลิปต่อไป นะครับ อะไรเนี่ย อะไร
ไปต่อได้บ้างไปไหนต่อได้บ้างไปไหนต่อได้บ้างไปไหนต่อได้บ้างขอกลับเข้าห้องกลับเข้าห้องกลับเข้าห้องไปนั่งเล่นเกมเถอะ นะเพื่อนของพระเอกกลับเข้าห้องไปนั่งเล่นเกมเถอะ
<laughs> จะกินเขาเลย ไม่กินไม่กินนะครับไม่กิน
มึงยังมาข้ามให้กูเดินไปเดินมาอีก
จักเอ้ยโดนกินจักแล้วเอาละครับเป็นแมปต่อไปเลยนะครับแมปต่อไปนะครับดูจากหน้าปก <laughs> เป็นแมปต่อไปนะครับเป็นแมปที่น่ารักมากเลย ไม่ใช่มันไม่น่ารักเลย นะครับเป็นแมปสะพานกระจกนะครับ หรือเรียกง่ายว่าเกมกระจกนี่เอง นี่ครับผู้สร้าง นั่นแหละครับ สตาร์ทเฮียกดไป
ก็ตกใจด้วยเสียงอะไรโมชิโมชิฮัลโหล
เฮียเอ้า อึ๊บ ปัง <laughs> ยากมากเลย
สงสัยเป็นโรคจิต โทรมากลางเฉยเลย
โอ้ย ทำไมมันวิ่งเร็วจัง
ก่อนครับก็กรุณาโทรหาเพื่อนไม่ก็โทร
เอ้ย เฮ้ยทำไมมันวิ่งเร็วจังเลย
หาคนแปลกหน้าโอเคนะ
What อย่าดันกันดิ
ใส่หูกูแบบนี้ ใจหวั่นหมดโอเค ก็เปิดทีวี
What
โอ้โลโก้หนังโป๊เปลี่ยนไปว่ะเอาล่ะ ถือทีวีรีโมทไปด้วยดีกว่าเพราะว่ายังไงมันก็
อืม
น่ารักดีเว้ยเป็นห้องที่ดูแปลกๆ
แล้วก็โดดตรงนี้อ่ะ โอ้ my god อือ อือแล้วก็ก็จะ ตายครับ เออ โอเค
ไง สวัสดีแม่นาง
แล้วใหม่เกือบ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 
ใส่แมสกระดาษทิชชู่แล้วก็น้ำยาล้าง
ผมเกลียดเกมนี้ <laughs> มันจะอันไหนกันแน่เนี่ย โอ้ยอย่าดันโอ้นั่น
ให้มันทันสมัยอย่างนี้หน่อยเออ อะไรวะ
น้ำหน้าตาย
ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะถ้ามันจะชันท่านะใส่ในเงาอ่ะคือถ้าเกิดเป็น
เงียววะ อันนี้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 
ยืนได้ไหมโอเค
อันนี้อันนี้อันนี้นี่ไงรับเรา ว้าวเออจัก โอเคนะครับ ติดตามเขาแล้วนะครับ โอเคครับไปแมปต่อไปกันเลย เล่นนานนะครับแบบนี้เล่นนาน ต่อไปนะครับ Obby Green นะครับ Obby Green นะครับ มาเปิดเพลง คือ obby ผมเก่งในผมเก่งม็อกวี่นี้มากเลยในเนี้ยในเกมเนี้ยผมเก่งมากเลย
ผมต้องรีบออกจากที่นี่ด่วนเลยครับผมก่อนที่ตำรวจจะ
ผมชอบมาวี่ในเกมนี้มากเลยครับ <laughs> มาครับ ผมเกลียดอย่างนึงเกมมันแหลกครับ ผมเกลียดเหมือน Golden Knight on Mix เลยครับ ที่เป็นเขาเพื่อนเป็นเพื่อนผมนะครับ บางครั้งผมอยากจะอัดคลิปกับเขามากเลยครับ เอาจริงนะครับผมชอบแบบแนวนี้มากเลย แต่พอผมจะอัดคลิปกับ Golden นะครับ ผมต้องอัดคลิปใน Roblox ตลอดนะครับ โอ้โหตัวใจนี่ตัวอะไรเนี่ย อันนี้พอดูออกอยู่ว่ามันเป็นกบ แต่มันเหมือนหมีอ่ะหมีหมีสีเขียว <laughs> อันนี้กบ เนี่ยกบ น่ารักดี เข้ากับเพลงด้วย แต่เพลง ปัญหาคือเพลงนี่แล้วมันจะติดลิขสิทธิ์ไหม อึ๊บ ดึบ ฮึบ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 เนี่ย เปิดเพลงนี้มากี่นาทีแล้วเนี่ย โอเคครับ แมททั้งเหลือก็มีแค่นี้นะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง แล้วถ้าชอบมากๆกดแชร์ด้วยนะครับ ส่วนส่วนผมเออบีเออเออเอออะไรนะ ชื่อผม บี โอ ครับ ขอลาตัวไปก่อนนะครับนี่อาทิตย์ <laughs> เนี่ยลากับผู้หญิงคนเนี้ย บ๊ายบาย ท่านผู้ชม ว้าว